อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายปิดท้ายกันดิฉันเห็นวันก่อนคุณพิงกี้เขาออกมาถ่ายแบบนิตยสารนิตยสารเล่มหนึ่งน่าจะสองเล่มแล้วแหละเท่าที่เห็นนะ
ก็ อืม เหรอฮะ
เออหลังจากที่คนก็อาจจะยังไม่ได้เห็นเขาออกมาเปิดตัวหรือว่าเรื่องของงานอะไรแบบชัดเจนปรากฏว่าโอ้ก็เห็นแบบอืมถ่ายแบบนิตยสารก็แบบสวยงามแล้วก็หลายๆคนก็ไปให้กำลังใจ
ใช่ ครับ อืม
ก็เห็นว่าล่าสุดคุณพิงกี้จะกลับมารับงานละครแล้วนะคะ
อ๋อครับผมแล้วก็
อืม
ประกอบกับเห็นวันนี้เนี่ยก็มีการเดินทางไป รายงานตัวซึ่งถือว่าเป็นการรายงานตัวครั้งที่สองตามนัดกับทางศาลหลังจากที่ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะศาลอาญารัชดาเองเขาก็
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาแล้วก็เห็นว่าทางคุณพิงกี้เนี่ยก็ อ่ะ สามารถปล่อยตัวชั่วคราวได้เพราะว่าถ้าถามว่าดูในคดีเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
ในคดีของ Forex ที ดี เป็นจำเลยที่เจ็ด
อืม ค่ะ
นะจำเลยที่เจ็ดโดยศาลอาญาตอนนั้นเนี่ยก็พิจารณาแล้วเห็นว่านางสาวสาวิกาเนี่ยให้การปฏิเสธนะโดยยืนยันขั้นชั้นตรวจพยานหลักฐานว่าเป็นเพียงนักลงทุน
อืม อืม
นะมีพยานแปดปากวงเงินเป็นหลักประกันน่าเชื่อถือก็
ค่ะ
เนี่ยแหละศาลเขาก็วิพิเคราะห์ออกมาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ เนี่ยฮะหลังจากนั้นที่ที่คุณวรรณาบอกก็ เงียบหายไปแต่ก็มีผลงานเริ่มกลับมามีผลงาน
อืม ค่ะ
ให้เราได้เห็นกันนะให้แฟนละครได้เห็นกันแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยวันนี้ทางคุณพิงกี้ใช่ไหมฮะก็เดินทางไปรายงานตัวต่อศาลเป็นครั้งที่สองตามนัดหลังจากที่
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าศาลก็อนุญาตปล่อยตัวแล้วนะครับทั้งนี้ทางคุณพิงกี้ก็ให้การปฏิเสธมาโดยตลอดโดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ก็ทางศาลเขาก็มีการชี้แจงว่าโอเคคุณต้องติดกำไล อี เอ็ม
อ่า
ใช่ไหมถ้าคุณจะย้ายถิ่นฐานหรือว่าจะต้องอะไรเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนว่าคุณจะต้องรายงานต่อศาล
อ่า ใช
นะฮะ
่
ทางนี้ทางคุณพิงกี้และทนายเนี่ยก็ได้เดินทางมาศาลตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอ่อเห็นว่า
ยื่นคำร้อง
ใช่ได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลขอความกรุณาศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล
อืม
อี เอ็ม นะเนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดง
อืม อืม
นะเพื่อหารายได้เพราะการติดกำไล
ค่ะ
อี เอ็ม เนี่ยจะสร้างปัญหาในการแสดงและการเดินทาง
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทางศาลก็โอเคพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปลด
ก็คือก็พิจารณาว่าจำเลยไม่ได้มีพฤติการที่จะกระทำความผิดใดๆเพิ่มเติมแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขด้วยแล้วก็เงินเอ่อเงินประกันที่วางเอาไว้เนี่ยก็คือห้าล้านใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ อืม ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ก็เลยพิจารณาให้จำเลยเนี่ยประกอบสัมมาอาชีพได้ก็คือการเอ่อถอดกำไล
อืม
อี เอ็ม
อืมใช่
ใช่ไหมคะ
ครับผมนะฮะอ่ะก็
อืมก็คือการทำมาหาเลี้ยงชีพนั่นแหละนะคะแล้วก็ไม่ได้วางหลักประกันอะไรเพิ่มแล้วนะคะเรื่องของการการปลดกำไล
ใช่ ไม่มีแล้ว
อี เอ็มแต่ว่าก็มีการแจ้งศูนย์
อืมนะฮะ
อี เอ็ม ทราบ
ครับ
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวตามนัด
อืมก็
ถ้าเกิดว่าไม่ไปรายงานตัวตามนัด อาจจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงให้กลับมาใส่ อี เอ็ม ก็ได้
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็คือเพียงแค่ว่าให้ปฏิบัติตามตามที่ศาลเขาได้มีคำสั่งไว้ว่าโอเคถ้าคุณตามกำหนดแล้วคุณก็ต้องมารายงานตัวนะถึงแม้ว่าโอเคปลดกำไล
เออ ค่ะ อืม
อี เอ็ม ออกไปแล้วก็ต้องมารายงานตัวตามปกติหากมีข้อผิดพลาดคือคุณไม่ได้มารายงานตัวก็ต้องมีการชี้แจงหรืออะไรก็เป็นขั้นตอนกันต่อไป
ค่ะ ใช่ อืม ก็เดี๋ยวก็ต้องรอหลังจากนี้นะคะว่าดิฉันว่าสื่อเองหรือว่าสื่อในวงการบันเทิงก็คงจับจ้องกันอยู่แหละว่า
อืม ครับ ครับ
คุณพิงกี้จะนะไปรับงานที่ไหนอะไรยังไง
อืม
ดิฉันว่าอีเวนต์ต่างๆก็คงจองตัวกันเยอะมากอะเนาะเพราะว่าหลังจากที่
น่าจะ <laughs> น่าจะตามมาแล้ว
หลังจากที่ออกมาก็คือยังไม่ได้ไปไหนเนาะ
ใช่ครับ
ก็มีถ่ายแบบแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ไม่ได้เห็นแบบอ่าไม่ได้เห็นในหน้าจอทีวีใช่
เข้าใจอารมณ์ไหมไม่ได้อยู่ใน สาธารณชนอะไรแบบนี้เออนะคะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปละกันนะคะ
อืมนะฮะ ครับ